ราคาก็จับต้องได้ แล้วก็ยังมีส่วนลดให้กับทางโรงเรียนด้วยนะคะ แล้วก็บริการหลังการขายนะคะ ก็มีการการันตีถึง สอง ปีด้วยกัน อันนี้เป็นอะไรที่ after sale ที่สำคัญมากๆ บริษัทนี้เขาให้ความสำคัญกับเรื่องของการให้บริการหลังการขายที่ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนะคะ เป็นตัวแทนของโรงเรียนนานาชาติแอดแวนซ์รามคำแหงค่ะ
ทำไมถึงเลือกใช้รถกอล์ฟจาก The Grand Golf ครับ
ที่เราเลือกใช้รถกอล์ฟนี้นะคะ ก็เพื่อจะเอาไว้อำนวยความสะดวกแก่ท่านผู้ปกครอง นักเรียน แล้วก็บุคลากรทุกท่านค่ะ
เบื้องต้นเลยค่ะ คือรูปลักษณ์ของรถค่ะดีไซน์ที่ดูแล้วเนี่ยเหมาะกับเราเพราะเราเป็นโรงเรียนนานาชาติเนาะค่ะแล้วก็ราคาก็จับต้องได้ แล้วก็ยังมีส่วนลดให้กับทางโรงเรียนด้วยนะคะ แล้วก็บริการหลังการขายนะคะ มีการให้คูปองในการตรวจระยะ สี่สิบแปด รายการนะคะ แล้วก็มีการการันตีถึง สอง ปีด้วยกัน อันนี้เป็นอะไรที่ after sale ที่สำคัญมากๆ บริษัทนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการให้บริการหลังการขายที่ดีค่ะตอนมาส่งรถก็มีการแนะนำวิธีการใช้นะคะ แล้วก็ข้อควรระวังที่ทางผู้ใช้เนี่ยจะต้องให้ความสำคัญเพื่อยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะคะ
ถ้าให้เลือกหนึ่งจุดเด่นที่ชอบมากที่สุดในตัวรถ ลูกค้าชอบจุดไหนมากที่สุดครับ
แน่นอนค่ะ ดีไซน์สิคะ ดีไซน์เนี่ยหรูดูเหมาะสมกับโรงเรียนนานาชาติของเรามากๆเลยค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ การขับที่นุ่มนวลนะคะ ก็เป็นส่วนสำคัญค่ะ ที่ทางเรานะคะ เพราะรถกอล์ฟเหล่านี้เนี่ยเราไว้ใช้บริการกับลูกค้าของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองหรือนักเรียน หรือจะเป็นคุณครูคณาจารย์ของโรงเรียนเหมือนกันนะคะ
รู้จัก The Grand Golf จากช่องทางไหนครับ
เพื่อนอาจจะซื้อน้องเขาน่ารักมากค่ะ เขาหาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ มีการเทียบราคาค่ะ ทั้งส่วนของรูปลักษณ์ต่างๆ ทางโรงเรียนของเราเนี่ยฝ่ายจัดซื้อเราจะค่อนข้างให้ความสำคัญ มีการเปรียบเทียบอย่างละเอียดค่ะ ในท้ายที่สุดค่ะ แคนดิเดตที่เยอะแยะมากมาย เราก็ใช้บริการของบริษัทนี้ค่ะ
ลูกค้ามีอะไรอยากจะบอกกับทาง The Grand Golf ไหมครับ
ก็อยากให้บริษัทนะคะ บริการหลังการขายดีๆอย่างนี้ตลอดไปค่ะ แล้วก็ซึ่งเดิมก็ทำดีอยู่แล้วค่ะ แต่เราก็ฝากเรื่องนี้เอาไว้แล้วกันนะคะ
ทางเราขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจใช้บริการจาก The Grand Golf คิดถึงรถกอล์ฟคิดถึง The Grand Golf
เดอะแกรนด์กอล์ฟ